เวลารออะไรไม่ไหวเพราะตื่นเต้นมากๆ เราจะพูดยังไงดีในภาษาอังกฤษ นี่เลย มีหนึ่งสำนวนมานำเสนอ Can't wait can't wait หรือเวลาพูดเร็วๆ จะกลายเป็น can't wait can't wait ตัวอย่างประโยค I can't wait to see the Huntsman Winter's War หรือถ้าพูดสปีดปกติ เราจะรวบเสียงกลายเป็น I can't wait to see the Huntsman Winter's War. Slow down ให้ฟังหนึ่งรอบ I can't wait the see the Huntsman Winter's War. เฮ้ย พูดช้านี่มันเหนื่อยอย่างนี้นี่เองนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ ประโยคนี้แปลว่า ฉันรอดูหนังเรื่องพรานป่าและราชินีน้ำแข็งแทบไม่ไหวแล้ว เอิ่มชื่อหนังดูอลังการมากแอบก๊อปมาจากในเว็บหนังอีกทีนะเนี่ย แล้วขอถามคำถามก่อนนอน What can't you wait for? มีอะไรที่คุณรอแทบไม่ไหวบ้างไหม แชร์มาให้อ่านกันบ้างนะ ชอบ Like ใช่แชร์กันเหมือนเดิมนะจ๊ะ